ใช่ระบบสุริยะจักรวาลพวกเราได้เรียนกันไปบ้างหรือยังคะรู้อ้าว
โง่
<laughs> ดาวที่เป็นฝาแฝดโลกชื่อว่า
ดาวอะไรจากพุธ ดาวเสาร์
<laughs>
โดนกินเนี่ย
โอเค yes yes yes
Challenge หมูหมูหนูทำได้ Challenge หมูหมูหนูทำได้
หมู วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ พี่ทีมงานจะมาช่วยน้องๆในการทำ challenge วันนี้ค่ะปรบมือก่อน อ่ะ วันนี้นี่เลย
Solar System
ปึ้ง ใช่ระบบสุริยะจักรวาลพวกเราได้เรียนกันไปบ้างหรือยังคะ
เรียนค่ะแต่หนูโง่มากเลยค่ะเราเพิ่งไปท้องฟ้าจำลองกันมาด้วย
อ่าแสดงว่ารู้อ้าว
โง่
<laughs> แสดงว่ารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า
ไม่ค่ะ
แสดงว่าโง่
ให้จำดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลนี่ทั้งแปดดวงเลย พี่จะอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่าในดวงดาวมันมีอะไรชื่ออะไรบ้างเนาะนี่ศูนย์กลางคือดวงอาทิตย์นะคะ เป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวในสุริยะจักรวาลของเราอ่ะอันนี้คือเป็นดาวฤกษ์นะ อันต่อไป ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวโลก พุธศุกร์โลกอังคาร พฤหัสเสาร์ยูเรนัส แล้วก็เนปจูน ทั้งหมดแปดดวงนะคะอ่ะ
ชิปมัง
ทีนี้พี่จะ challenge น้องๆนะคะ โดยการเดี๋ยวพี่อ่ะจะบอกคุณลักษณะของดวงดาวแต่ละดวง แล้วพี่จะให้น้องๆทายว่ามันคือดาวอะไร โอเคไหมทีนี้ไอ้สี่ดวงแรกเนี้ยมันเป็นดาวเคราะห์หิน ส่วนไอ้สี่ดวงหลังเนี่ยเป็นดาวเคราะห์แก๊สอ่ะดาวพุธอันนี้สัญลักษณ์ของมันคือดาวพุธเล็กที่สุดใกล้พระอาทิตย์ที่สุดโอเคไหมคะดาวศุกร์อันนี้เป็นดาวฝาแฝดของโลกดาวศุกร์ฝาแฝดของโลกนะแล้วก็เป็นดาวที่ร้อนที่สุดด้วยดาวศุกร์ร้อนสุดดาวโลกอันนี้เป็นดาวที่เราอยู่นะคะดาวโลก
ที่มีอากาศแรงโน้มถ่วง
ใช่ด้วยแต่ว่ามันจะมีแก๊สออกซิเจนเยอะทำให้มีสิ่งมีชีวิตแล้วก็ชื่อฉายาว่าดาวเคราะห์สีน้ำเงินนะคะอ่ะอันต่อไปดาวอังคารดาวอังคารเป็นดวงดาวที่มีภูเขาสูงแล้วก็เหวลึกแบบตะปุ่มตะป่ำมากๆจำว่าเป็นดาวตะปุ่มตะป่ำนะอ่ะต่อไปดาวพฤหัสเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดใช่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะอันต่อไปดาวเสาร์ก็คือจำง่ายเลยเป็นวงแหวนมีวงแหวน
ที่เป็นอุกกาบาตหินและที่ล้อมรอบด้วยแมกเนตข้างในเป็นแก๊สที่ดูดแมกเนตเข้าไปแล้ว
ถูกต้อง
แล้วมองมาเป็นวงแหวนทีละปีไม่เกิดขึ้นทุกวัน
ยูเรนัสเป็นดวงดาวที่ลมแรงที่สุดอ่ะอันสุดท้ายดาวเนปจูนดาวเนปจูนจำง่ายสุดเลยคืออยู่ไกลสุด
อุ๊ยเธอ เธอคุมรุมแร้
โอ ย
ง
เนปจูนอยู่ไกลสุดอ่ะทีนี้พี่ให้น้องๆเรียงก่อนอย่างนี้นะพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูน
อุ๊ย อุ๊ย
พุธศุกร์โลก
อังคารพฤหัสเสาร์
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 ยูเรนัสเนปจูน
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 อ่ะไหนลองท่องให้พี่ฟังหน่อย
พุธพฤหัสเสาร์ยูเรนัสนาเนปจูน
ไม่ใช่ พุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์
พุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์
ยูเรนัสเนปจูน
ยูเรนัสเนปจูน
ต้องอ่ะแต่พี่จะลองสุ่มทายก่อนดวงดาวที่เล็กที่สุดคือ ตอบเลยตอบเลยตอบจะได้เลย ดาวอะไรคะ
มาร์สมันเป็นดวง
ไม่ใช่ ดาวอังคาร
สี
ดาวอังคารไม่เล็กที่สุด
ศุกร์
ไม่ใช่
เสาร์
ไม่ใช่ เล็กที่สุดคือดาวพุธนะคะ อ่ะแสดงว่ายังจำไม่ได้ เดี๋ยวพี่ไล่ให้ใหม่
โดนกินโดนกิน เนี่ย
เดี๋ยวพี่ไล่ให้ฟังอีกรอบนึง อ่ะ อีกทีอีกที ดาวพุธใกล้พระอาทิตย์ที่สุด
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 เล็กที่สุด
เล็กที่สุด
เล็ก
ดาวศุกร์เป็นฝาแฝดโลก
ดาวศุกร์เป็นฝาแฝดโลกทำไมไม่ได้เป็นฝาแฝดเพราะว่าไซส์เดียวกันน่ะเหรอ
ดาวศุกร์เป็นฝาแฝดโลก
ไซส์ใกล้เคียงโลกที่สุด อ่า ดาวโลก
ดาวโลก
เป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงิน
เป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงิน
โอเค ดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ตะปุ่มตะป่ำ
ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ตะปุ่มตะป่ำ
โอเค พุธศุกร์โลกอังคารพฤหัส ดาวพฤหัส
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 เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุด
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 อ่า ดาวเสาร์มีวงแหวน
ดาวเสาร์มีดวงแหวน
ดาวเสาร์มีวงแหวน
อืม ยูเรนัส ลมแรงที่สุด
ยูเรนัสลมแรงที่สุด
เนปจูนไกลที่สุด
เนปจูนไกลที่สุด
อ่ะ ดาวพุธ
ดาวพุธใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด
โอเค พี่จะทายแล้ว ดาวที่เป็นฝาแฝดโลกชื่อว่า
ดาวหลังจากพุธ ดาวเสาร์
<laughs> ดาวศุกร์
ดาวศุกร์
ขออีกที ขออีกที ดาวที่มีวงแหวน
ดาวเสาร์
ดาวเสาร์
ดาวเสาร์ <laughs> ถูกนะนี่ถูกนะ ดาวที่อยู่ไกลที่สุดล่ะ
ดาวยูเรนัส
ดาวเนปจูน
วิดาวหวานสี่ดาว
<laughs> ขออีกทีอ่าดาวที่ใหญ่ที่สุด
จูปิเตอร์
จูปิเตอร์พฤหัสถูกต้อง ต่อไป ดาวที่ตะปุ่มตะป่ำ
ดาวมาร์ช
ดาวมาร์ส
เอ้ยถูกต้อง ดาวอังคารถูกต้อง ดาวที่ ลมแรงที่สุด
ดาวยูเร ยูเรนัส
เอ้ย ถูกต้องถูกต้อง
ดาวยูเรนัส
ยูเรมัส
ยูเรนัสค่ะยูเรนัส ดาวที่เล็กที่สุดและใกล้พระอาทิตย์ที่สุด
เล็กที่สุดและใกล้พระอาทิตย์ที่สุดดาวศุกร์
ดาวศุกร์ไม่ใช่
ดาวพุธแอดอันนี้ผิดนะคะ
นี่ยังไม่ตอบเลยไม่ใช่ทำไมยังไม่ตอบล่ะเฮ้ยบอกสู
<laughs> ดาวที่ร้อนที่สุดแล้วก็เป็นฝาแฝดของโลก
วีนัส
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 วีนัสเป็นคำตอบที่ถูกไหมนะ
วีนัส
ถูกต้อง
หนูตอบ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะถามอีกแค่สามอันนะ ถ้าเกิดถูกพี่ให้ชนะเลย โอเคไหม ดาวที่อยู่ไกลที่สุดคือ
ดา
ยูเรนัส
ว
ยูไม่ใช่จูปิเตอร์
จูปิเตอร์ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่จูปิเตอร์จูปิเตอร์ตรงกลาง
ดาวอะไรคะ
ดา
ดาว
ว ดาวพุธ
ไม่ใช่มันใกล้สุดเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดาว
Wait a minute ใบ
เป็นเป็นชื่อภาษาอังกฤษด้วยพี่จะใบให้ เป็นชื่อภาษาอังกฤษด้วย ภาษาอังกฤษภาษาไทยเป็นชื่อเดียวกันถูกต้องหนึ่งข้อแรกถูกแล้วนะ
เนปจูน
ข้อที่สองดาวที่มีวงแหวนคือ
ดาวเสาร์ดาวเสาร์ดาวเสาร์
จูปิเตอร์
โอเค yes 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 ถูกต้องถูกต้องอ่ะถูกสองข้อแล้วนะ
Yes, yes.
ข้อสุดท้ายมาดูกันว่าจะถูกหรือเปล่า ดาวที่ใหญ่ที่สุด
จูปิเตอร์จูปิเตอร์
ถูกต้องถูกต้องเย้ตบมือหน่อยตบมือเย้ เก่งมาก เก่งมาก แสดงว่า challenge นี้ก็ถือว่าหมูอยู่นะ เพราะว่าตอบถูกนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้เรียงอีกรอบหนึ่งนะ เรียงรอบสุดท้าย พุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส เนปจูน พุธ
พุธ
ศุกร์
ศุกร์
โลก
โลก
อังคาร
อังคาร
พฤหัส
พฤหัส
เสาร์
เสาร์
ยูเรนัส
ยูเรนัส
เนปจูน โอเค บ๊ายบาย
แค่บอกว่ามึงตะมุตะมิทำไมนับ ที่แท้นับไม่ถูก สี่แปดหนึ่งแปด
<laughs> พี่ไปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ช่องสวยหวานหอมนะคะ เป็นช่องน้องใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ